โอ้โหอากาศดีนะวันนี้นะ
ใช่ใช่
ขอร่มหน่อยได้ไหม
ฮะ
ขอร่มหน่อย
เอาร่มเหรอ
ใช่ร่ม
เฮ้ยบ้าบอเฮ้ยคุณจะกางให้กัน
ร้อน
เฮ้ย
มันแดดนะพี่มันแดดร้อน
แบบซีรีส์เกาหลีเหรอ
ใช่ใช่
เฮ้ยผมชอบเฮ้ยเฮ้ยโหฟินเลยว่ะจิ้นเลยว่ะ เฮ้ยชอบแล้วเอาไปกางให้เขาใช่ไหมอุ้ยเฮ้ย ไอ้ ไผ่ แล้วเนี่ย ไม่ใช่เราก็ต้องกางให้เขาก็เขาคนเดียวเราก็กางเขาเราร้อนไปดิ
อ๋อโทษทีครับผมลืมครับผม
นี่ไงนี่ไงนี่ไงผมทักให้แล้วไม่ต้องห่วงคุณไม่ต้องเหลือกตาบนโอ้โหโอ้โหเฮ้ยกางดีมากเลยอ่ะ
ครับพี่
นี่โอ้โหกาง <laughs> เดี๋ยวก่อนคุณกางคุณใกล้เขามองเห็นด้วยดิ
ผมป้องกันทุกทิศทางครับสมมติว่าแดดมันมาข้างหน้าอย่างเงี้ยใช่ไหมเราก็อย่างเงี้ยโอ้ยโทษที
อ๋อ คุณห่วงพวกปาปารัสซี่เฮ้ยสุดยอดโหนี่ไงเฮ้ยนี่ลูกผู้ชาย
เสาครับเสาครับเสาครับ
เนี่ยจะชนไฟอยู่แล้วเฮ้ยสุดยอดโหนี่คุณลูกผู้ชายว่ะเฮ้ยโอ้โหผมโอ้สุดยอดผมชอบมาก
ระวังหลุมครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้
เฮ้ยโอ้โห
ย ดูระวังหลุมดูแดงดูแดง
เดี๋ยวเราทำไมเกี้ยวกาดอีกแล้วอ่ะเขาอุตส่าห์บังให้อ่ะ เดี๋ยว นี่โทษครับโทษครับ ล่มจะจิ้มหน้าอยู่แล้วครับ อะไรนะเฮ้ย ทำไมเกิดอะไรขึ้นอ่ะ เดี๋ยว อะไร อ๋อมันมีหินอ้าวเฮ้ยเดี๋ยว
เชิญครับคุณอ้าวหายนะ
ไปไหนอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยใครขโมยอ่ะ
เดี๋ยว
พี่
เฮ้ยอะไรวะ
ใครขโมยใช่ไหมนะ
เฮ้ย
เฮ้ยไปไหนวะ
ไปไหนวะ
เฮ้ย
ฮะ
เฮ้ย
อ๋อตรงนี้มันล่มนี่เนาะ เออาก็จบตุ๊ด <laughs> เบื่อจังเลยอ่ะไปดีกว่าค่ะ